ตอนห้องเช่าเก่าในซอยเปลี่ยว ค่ำคืนหนึ่งในซอยเปลี่ยวที่ไฟส่องทางสลัวสลัว มด หญิงสาววัย20ต้นๆ หอบกระเป๋าเสื้อผ้าเพียงใบเดียว เดินเข้ามายังห้องเช่าเก่าๆ ที่เธอพอจะเช่าอยู่ได้ในราคาถูก หลังจากย้ายออกมาจากห้องเก่าที่อยู่กับเพื่อน เพราะมีปัญหาส่วนตัว ห้องเช่านั้นเป็นตึกไม้สองชั้น แบ่งเป็นห้องเล็กๆ มีทางเดินแคบยาวด้านหน้า ประตูไม้แต่ละห้องตั้งเรียงราย บรรยากาศเงียบจนได้ยินเสียงแมลงกลางคืนดังแว่วๆ แสงไฟนีออนกระพริบอยู่มุมบันไดชวนขนลุก เธอเดินลากกระเป๋าไปยังห้องหมายเลข6ซึ่งเจ้าของบอกว่าห้องนี้ว่างอยู่ เมื่อไขกุญแจเปิดเข้าไป กลิ่นอับเก่าๆลอยมาแตะจมูก ผนังสีซีดมีร่องรอยความชื้น มดพยายามปลอบใจตัวเองว่า อย่างน้อยก็มีที่ซุกหัวนอนราคาถูก เธอจัดของเพียงเล็กน้อย ก่อนจะอาบน้ำและล้มตัวลงบนฟูกเก่าๆที่มีคราบซีดเป็นจุด คืนนั้น มดยังไม่ชินกับเสียงรอบข้าง เสียงคนเดินผ่านทางเดินไม้เอียดอาร์ตทั้งๆที่เธอมั่นใจว่าแทบไม่มีใครอยู่ เพราะเจ้าของบอกว่าตึกนี้เหลือคนเช่าเพียงไม่กี่ห้อง เธอข่มตาหลับทั้งที่รู้สึกขนลุก รุ่งเช้า มดตื่นขึ้นด้วยอาการงัวเงีย เธอหันไปมองมุมห้องและสะดุ้งทันที เมื่อเห็นรอยน้ำเปียกเป็นวงใหญ่บนพื้นไม้ คล้ายมีใครเอาน้ำสาดไว้ แต่เพดานกลับไม่มีรอยรั่วใดๆ เธอส่ายหัวคิดว่าอาจมีหนูหรือแมลงอะไรบางอย่าง แต่ก็ยังอดรู้สึกประหลาดไม่ได้ กลางวันมดออกไปทำงาน จนดึกจึงกลับมาอีกครั้ง ตอนเดินขึ้นบันได เธอได้ยินเสียงคล้ายผู้หญิงหัวเราะเบาๆแทรกมากับลม เธอหยุดยืนฟัง แต่ไม่เห็นใคร เดินไปจนถึงห้องหมายเลข4ประตูห้องนั้นเปิดแง้มเล็กน้อย ทั้งที่ควรปิดสนิท เธอรีบเร่งเท้าไปยังห้องของตัวเอง ไม่อยากจะยุ่งกับอะไรที่ไม่ควรยุ่ง คืนนั้น เวลาประมาณตี 2หมดสะดุ้งตื่นจากเสียงเคาะประตู ก๊อกก๊อกก๊อก ดังชัดเจนในความเงียบงัน เธอใจสั่นเต้นแรง ลุกขึ้นไปดูที่ตาแมว แต่ไม่เห็นใครอยู่ด้านนอก ความคิดแรกคืออาจเป็นเพื่อนบ้านแกล้ง หรือเมาเดินมาเคาะผิดห้อง เธอหันกลับจะไปนอนต่อ แต่เสียงเคาะกลับดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้แรงและถี่กว่าเดิม มดตัดสินใจไม่เปิดประตู เธอเอาหมอนปิดหูแล้วนอนตัวสั่น เสียงเคาะนั้นค่อยๆหายไปจนเงียบ วันต่อมา มดลองถามเจ้าของห้องเช่าเกี่ยวกับเรื่องห้องเลข 4ที่เห็นประตูเปิดแง้ม แต่เจ้าของทำหน้าซีดแล้วรีบพูดตัดบทว่า อย่าไปสนใจเลยหนู ห้องนั้นไม่มีคนอยู่มานานแล้ว คำตอบนั้นทำให้หัวใจมดเย็นวาบ เธอเริ่มมั่นใจว่าตึกนี้ต้องมีเรื่องบางอย่าง คืนนั้น เธอพยายามนั่งอ่านหนังสือเพื่อไม่ให้เผลอหลับ แต่เวลาประมาณเที่ยงคืน เสียงฝีเท้ากลับดังขึ้นเรื่อยๆ อยู่หน้าห้องเธอ จากช้าๆ กลายเป็นลากเท้าครืดคราดไปมา มดกำหมัดแน่น พยายามไม่ร้องเสียงออกมา แต่แล้วเธอก็ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ข้างประตู เปิด เปิดให้ฉันหน่อย น้ำตาเธอไหลพรากโดยไม่รู้ตัว ความกลัวบีบรัดจิตใจจนแทบขาดใจ มดสวดมนต์ในใจไม่หยุด จนเสียงนั้นค่อยๆ เงียบไป รุ่งเช้า มดตัดสินใจสอบถามชาวบ้านใกล้เคียงว่า ที่ตึกนี้มีเรื่องอะไรหรือไม่ ป้าขายของแถวซอยเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเล่าเสียงเบา เมื่อก่อนห้องหมายเลข 4มีผู้หญิงเช่าอยู่ เป็นสาวโรงงาน วันหนึ่งมีปัญหากับแฟน ทะเลาะกันเสียงดังทั้งคืน จนเช้าก็คนก็พบศพตายอยู่ในห้อง ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครอยู่ได้นาน ทุกคนเจอเรื่องแปลกๆ จนต้องย้ายออกหมด เรื่องเล่าทำให้มดหน้าซีดทันที คืนนั้น เธอตัดสินใจไม่ปิดไฟในห้องข่มตาให้นอน แต่เวลาประมาณตี 3เธอกลับได้ยินเสียงประตูห้องตัวเองค่อยๆ เปิด ถูกเปิดออกช้าๆ ทั้งที่เธอล็อกกุญแจแน่น มดลืมตาขึ้นด้วยความตกใจ เห็นเงาร่างผู้หญิงผมยาวชุดขาวยืนอยู่ตรงปลายเตียง ใบหน้าซีดเผือด มีรอยช้ำรอบลำคอเหมือนถูกรัด เธอร้องกรีดสุดเสียง ร่างนั้นหายวับไปในพริบตา แต่เสียงฝีเท้าลากครืดคราดก็ยังคงดังอยู่รอบห้อง หลังจากคืนนั้น มดไม่สามารถทนอยู่ต่อได้อีกต่อไป เธอเก็บข้าวของออกไปทันทีโดยไม่สนเงินมัดจำที่เสียไป แม้จะเดือดร้อน แต่เธอมั่นใจว่าหากอยู่ต่ออีกคืนเดียว อาจไม่ได้มีโอกาสออกไปเล่าเรื่องนี้กับใครอีกเลย ห้องหมายเลข 6ยังคงว่างเปล่า แต่ทุกครั้งที่มีใครมาเช่าใหม่ ก็มักจะอยู่ได้ไม่นาน และเสียงเคาะประตูยามดึก ก็ยังคงดังขึ้นเสมอ